เอตทัคคะในทางพระพุทธศาสนา หมวดอุบาสก ตอนที่ 9 เสนอเรื่องหมอชีวกโกมารภัจจ์ เอตทัคคะในฝ่ายผู้เลื่อมใสในบุคคล หมอชีวกโกมารภัจจ์เป็นลูกของนางสารวดีซึ่งเป็นหญิงโสเภณีในเมืองราชคฤห์ ธรรมดาหญิงโสเภณีจะไม่เลี้ยงดูลูกชายเพราะช่วยสืบสายอาชีพไม่ได้ดังนั้นเมื่อนางคลอดออกมารู้ว่าเป็นเพศชายจึงให้สาวใช้นำลูกชายใส่กระด้งไปวางไว้ที่กองขยะ บ่ายวันนั้น อภัยราชกุมารพระราชโอรสของพระเจ้าพิมพิสารเสด็จประพาสพระนครผ่านมาทางนั้น เห็นฝูงนกการุมล้อมเด็กทารกอยู่ตรัสสั่งให้นายสารถีไปดูว่าเด็กยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เมื่อนายสารถีกลับมากราบทูลว่ายังมีชีวิตอยู่จึงรับสั่งให้อุ้มมาแล้วนำเข้าไปมอบให้นางนมเลี้ยงดูเป็นอย่างดีภายในพระราชนิเวศแล้วตั้งชื่อให้ว่าชีวกซึ่งมาจากคำว่าชีวิต คือรอดชีวิตมาได้ เมื่อเจริญขึ้นมาแล้วได้ประทานพระนามเพิ่มเติมว่าโกมารภัจจ์ซึ่งหมายถึงเป็นบุตรบุญธรรมของพระราชกุมาร ทรงชุบเลี้ยงดุจโอรสแท้ๆของพระองค์แม้พระเจ้าพิมพิสารก็โปรดปรานประดุจหลานของพระองค์และประชาชนทั่วไปก็เข้าใจว่าเป็นโอรสที่แท้จริงของอภัยราชกุมาร เมื่อชีวกโกมารภัจจ์เจริญเติบโตเข้าสู่วัยเรียนและทรงทราบว่าตนเป็นเด็กกำพร้าจึงต้องการที่จะศึกษาวิชาความรู้เพื่อประกอบอาชีพในอนาคตอาชีพที่เขาชอบก็คือหมอรักษาโรคเพื่อช่วยเหลือชีวิตมนุษย์ดังนั้นเขาได้หนีออกจากวังเดินทางไปกับกองเกวียนพ่อค้าจนถึงเมืองตักกศิลาแล้วให้พ่อค้าที่เขาอาศัยมานั้นช่วยพาไปฝากอาจารย์ทิสาปาโมกข์คือพระฤาษีโรคาพฤกษตรินาผู้เป็นเจ้าสำนักชีวกได้มอบกายถวายตัวเป็นศิษย์รับใช้ทำงานทุกอย่างในสำนักอาจารย์เพื่อแลกกับวิชาความรู้เพราะตนไม่มีทรัพย์สินเป็นค่าเรียนเขาศึกษาอย่างตั้งอกตั้งใจทำให้เรียนได้ไวกว่าศิษย์คนอื่นๆและสำเร็จจบหลักสูตรภายใน7 ปี ซึ่งปกติคนอื่นๆจะเรียนถึง16 ปี แม้จบหลักสูตรแล้ว ก็ยังมีความสงสัยในความรู้ของตนเองว่าอาจจะไม่สมบูรณ์ จึงเข้าไปปรึกษาอาจารย์ซึ่งอาจารย์ได้สั่งให้เขาออกไปหาต้นไม้ใบหญ้าหรือพืชชนิดใดชนิดหนึ่งก็ได้ที่เห็นว่าใช้ทำยาไม่ได้มาให้อาจารย์ เขาได้ใช้เวลาหลายวันเข้าไปในป่ารอบๆเมืองตักกศิลา ค้นหาจนทั่วก็ไม่พบใบหญ้าหรือพืชสักชนิดเดียวที่ใช้ทำยาไม่ได้ จึงรู้สึกผิดหวังกลัวอาจารย์จะตำหนิแต่พอแจ้งแก่อาจารย์แล้วอาจารย์กลับยิ้มอย่างพออกพอใจและกล่าวว่าเธอเรียนจบแล้ว ออกไปประกอบอาชีพรักษาคนไข้ได้แล้ว ชีวกโกมารภัจจ์เป็นศิษย์ที่มีอัธยาศัยดี มีความเคารพนับถือเชื่อฟังอยู่ในโอวาทของอาจารย์ มีความกตัญญูกตเวทีมีศีลธรรม และอัธยาศัยสุขุมละเอียดเยือกเย็นสุภาพเรียบร้อยไม่พลาดพลั้งอีกทั้งเชาวน์ปัญญาก็ดีเยี่ยมจึงเป็นที่รักของอาจารย์ ท่านอาจารย์จึงเมตตาสอนวิชาแพทย์พิเศษให้อีกแขนงหนึ่งซึ่งอาจารย์จะไม่ค่อยสอนให้แก่ใครๆคือวิชาผสมยาปรุงยาขนานเอกพร้อมทั้งวิธีการรักษาโรคให้ด้วย ยาขนานนี้พิเศษจริงๆสามารถรักษาโรคได้ทุกชนิดและวางยาครั้งเดียวไม่ต้องซ้ำยกเว้นโรคที่เกิดจากผลกรรมรักษาไม่ได้ เมื่อศึกษาจบครบวิชาที่อาจารย์ประสิทธิ์ประสาทให้แล้วได้ลาอาจารย์กลับสู่บ้านเมืองของตน หมอชีวกโกมารภัจจ์ออกเดินทางจากเมืองตักกศิลามุ่งหน้าสู่กรุงราชคฤห์พักผ่อนรอนแรมในระหว่างทางเสบียงที่อาจารย์มอบให้มาก็ใกล้หมด จึงเที่ยวหารักษาคนไข้ พอดีภริยาเศรษฐีในเมืองสาเกตเป็นโรคปวดศีรษะมาเป็นเวลาประมาณ7 ปี พยายามรักษาสิ้นทรัพย์จำนวนมากก็ไม่หาย หมดอะไรในชีวิตจึงปล่อยไปตามยถากรรมเมื่อหมอชีวกโกมารภัจจ์ทราบจึงเข้าไปอาสารักษาให้ทั้งคนไข้และเศรษฐีเห็นหมอยังหนุ่มอยู่ไม่เชื่อความสามารถจึงบอกปัดไม่ยอมให้รักษาเพราะเกรงว่าจะเสียค่ารักษาเปล่าๆไม่ได้ประโยชน์ แต่หมอชีวกโกมารภัจจ์บอกจะรักษาให้ก่อนเมื่อหายแล้วจึงจะรับค่ารักษาดังนั้นเศรษฐีและภริยาจึงตอบตกลงยอมให้รักษา หมอชีวกโกมารภัจจ์ประกอบยาให้นัดเข้าทางจมูกฤทธิ์ยาทำให้คนไข้อาเจียนออกมาทางปากหลังจากนั้นโรคของนางก็หายเป็นปกติเขาได้รับค่ารักษาและรางวัลมากถึง 16,000 กหาปณะแล้วเดินทางต่อไปจนถึงกรุงราชคฤห์ เมื่อถึงแล้วหมอชีวกโกมารภัจจ์ได้เข้าเฝ้าพระบิดาอภัยราชกุมารกราบทูลขออภัยโทษที่หนีไปโดยไม่ได้ทูลลาทูลเรื่องการศึกษาวิชาแพทย์ตั้งแต่ต้นจนจบตลอดจนการเดินทางกลับแล้วได้ถวายเงินรางวัลที่ได้รับระหว่างทางแก่พระบิดาพระอภัยราชกุมารทรงปลาบปลื้มพระทัยคืนทรัพย์สินที่ถวายให้กลับคืนเพื่อเป็นทุนใช้สอย เมื่อหมอชีวกโกมารภัจจ์เดินทางถึงกรุงราชคฤห์แล้วได้รับการรักษาโรคต่างๆจนมีชื่อเสียงปรากฏเลื่องลือทั่วทั้งกรุงราชคฤห์และแคว้นอื่นๆการรักษาโรคครั้งสำคัญของหมอชีวกโกมารภัจจ์ก็คือ 1. รักษาโรคริดสีดวงทวารให้พระเจ้าพิมพิสารจนหายสนิททำให้พระองค์สบายพระวรกายขึ้น ได้พระราชทานรางวัลเป็นอันมากทั้งทรัพย์สินเงินทองข้าทาสบริวารและที่ดิน แต่หมอชีวกโกมารภัจจ์ขอรับเพียงอย่างเดียวคือสวนมะม่วงจากนั้นพระเจ้าพิมพิสารทรงแต่งตั้งให้เป็นแพทย์หลวงประจำพระองค์ 2. ผ่าตัดกระโหลกศีรษะเศรษฐีชาวเมืองราชคฤห์ซึ่งป่วยปวดศีรษะมานานเกือบ10 ปี 3. ผ่าตัดโรคฝีในลำไส้ให้ลูกชายเศรษฐีในเมืองพาราณสี 4. รักษาอาการประชวรด้วยวัณโรคปอดให้พระเจ้าจันทปัชโชตแห่งกรุงอุเชนีแคว้นอวันตีในการรักษาให้พระเจ้าจันทปัชโชตนั้นหมอชีวกเกือบถูกประหารชีวิตเนื่องจากพระองค์มีพระทัยอัธยาศัยโหดร้ายสั่งประหารคนง่ายๆโดยไม่มีเหตุไม่มีผลและพระองค์เกลียดกลิ่นเนยใสเป็นที่สุดบังเอิญยาที่จะรักษานั้นก็มีส่วนผสมเนยใสอยู่ด้วย ทำให้หมอชีวกหนักใจมากจึงวางแผนเตรียมหนีก่อนที่จะถวายการรักษาได้กราบทูลพระราชทานช้างชื่อภัททวดีซึ่งมีฝีเท้าเร็ว และประตูเมืองหนึ่งประตูโดยอ้างว่าเพื่อสะดวกในการออกไปเที่ยวหาตัวยาสมุนไพรซึ่งบางชนิดก็ต้องเก็บไว้ในเวลากลางคืนบางชนิดก็ต้องเก็บไว้ในเวลากลางวันการรักษาจึงจะได้ผล หมอชีวกได้ผสมยาโดยเคี่ยวใส่เนยใส บนเตาไฟจนสีรสและกลิ่นเปลี่ยนไปเสร็จแล้วนำเข้าไปถวายพระราชากราบทูลว่าเป็นโอสถสูตรใหม่ไม่ได้ผสมเนยใส เมื่อพระราชาเสวยแล้วกราบทูลลากลับเพื่อขอไปจัดโอสถมาถวายอีกพอออกมาพ้นพระราชนิเวศแล้วรีบตรงไปยังโรงช้างแจ้งแก่พนักงานดูแลช้างว่าขอช้างพังชื่อภัททวดีเพื่อรีบไปเก็บตัวยาเมื่อขึ้นหลังช้างแล้วรีบออกจากกรุงอุเชนีทันที พระโอสถที่พระเจ้าจันทปัชโชตเสวยแล้วก็ละลายกระจายรสและกลิ่นออกมา ทำให้พระเจ้าจันทปัชโชตได้กลิ่นเนยใสจึงกลิ้วขึ้นมาทันทีรับสั่งให้ทหารรีบไปจับตัวหมอชีวกมาโดยเร็วเมื่อทรงทราบว่าหนีออกจากเมืองไปแล้วรับสั่งให้นายทหารนำพาหนะที่มีฝีเท้าเร็วติดตามจับตัวมาให้ได้ และทหารผู้นั้นก็ได้ติดตามไปทันณหมู่บ้านตำบลหนึ่งซึ่งเป็นไปตามที่หมอชีวกได้คาดการไว้แล้ว จึงเตรียมยาระบายอย่างแรงซ่อนไว้ในเล็บเมื่อนายทหารผู้นั้นจะเข้ามาจับกุมจึงถูกหมอชีวกหลอกให้กินยาระบายจนถ่ายท้องหมดเรี่ยวแรงปล่อยให้หมอชีวกหนีต่อไปได้ ฝ่ายพระเจ้าจันทปัชโชตเมื่อพระโอสถออกฤทธิ์แล้วพระอาการประชวรก็หายเป็นปกติพระวรกายโปร่งเบาสบายรู้สึกขอบใจหมอชีวกแม้ทหารที่ติดตามไปจับตัวหมอชีวกแล้วถูกหลอกให้กินยาระบายจับตัวไม่ได้กลับมารายงานแล้วพระราชาก็ไม่ได้กริ้วโกรธแต่ประการใด รับสั่งให้จัดสิ่งของมีค่าหลายประการรวมทั้งผ้าเนื้อดีจากแคว้นกาสีอันเป็นที่นิยมกันว่าเป็นผ้าดีฝีมือการเย็บการทอยอดเยี่ยมกว่าผ้าเมืองอื่นๆให้ทูตนำไปมอบให้แก่หมอชีวกโกมารภัจจ์ที่กรุงราชคฤห์หมอชีวกรับรางวัลมาแล้วพิจารณาเห็นว่าเป็นผ้าเนื้อดีไม่สมควรที่ตนจะใช้สอยเป็นของสมควรแก่พระบรมศาสดาหรือพระมหากษัตริย์จึงได้เก็บรักษาไว้เพื่อนำไปถวายพระบรมศาสดาต่อไป พระเจ้าพิมพิสารนอกจากจะแต่งตั้งให้หมอชีวกโกมารภัจจ์เป็นแพทย์ประจำพระองค์แล้วยังมอบให้รับหน้าที่เป็นแพทย์ประจำองค์พระบรมศาสดาและภิกษุสงฆ์ทั้งหลายอีกด้วย หมอชีวกโกมารภัจจ์ได้เคยถวายยารักษาให้พระบรมศาสดาครั้งสำคัญสองครั้งคือ ครั้งแรกได้ปรุงยาระบายชนิดพิเศษเพื่อระบายสิ่งหมักหมมในพระวรกายออกครั้งที่สอง ในคราวที่พระเทวทัตกลิ้งหินหมายปลงพระชนพระบรมศาสดา แต่หินกลิ้งไปผิดทางมีเพียงสะเก็ดหินก้อนเล็กๆกระเด็นมากระทบพระบาทจนทำให้พระโลหิตห่อขึ้น หมอชีวกได้ปรุงพระโอสถพอกที่แผลแล้วใช้ผ้าพันแผลไว้พอรุ่งขึ้นตอนเช้าแผลก็หายเป็นปกติ นอกจากนี้หมอชีวกยังได้ให้การรักษาพระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธด้วยโรคต่างๆโดยไม่คิดมูลค่าจนไม่ค่อยจะมีเวลารักษาให้คนทั่วๆไปเพราะท่านหมอมีความห่วงใยพระภิกษุสงฆ์มากกว่าจึงเป็นเหตุให้คนบางคนเมื่อเจ็บป่วยหรือเป็นโรคขึ้นมาก็พากันมาบวชเพื่อสะดวกแก่การให้หมอรักษาพอหายดีแล้วก็ลาสิกขาไป สมัยหนึ่งในพระนครราชคฤห์เกิดโรคสกปรกโรคติดต่อและโรคร้ายแรงระบาดไปทั่วกรุงและจังหวัดใกล้เคียงเช่นกุฏถังโรคเรื้อนคันโท โรคฝีดาษกีลาโสโรคกรากโสโสโรคไข้มองคร่ออัปมาโรโรคลมบ้าหมูเป็นต้นซึ่งโรคเหล่านี้เป็นการทั่วไปแก่ประชาชนพลเมือง ทั้งภายนอกทั้งภายในราชสำนัก ตลอดจนพระสงฆ์ในอารามต่างๆหมอทั้งหลายต้องทำงานหนักส่วนหมอชีวกโกมารภัจจ์ก็จะให้การรักษาแก่พระภิกษุสงฆ์และบุคคลภายในราชสำนักก่อน เนื่องจากหมอชีวกรักษาแล้วค่ารักษาถูกกว่าหมออื่นๆโดยเฉพาะพระภิกษุสงฆ์แล้วจะรักษาให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายแต่ประการใด ด้วยเหตุนี้จึงทำให้มีคนคิดอาศัยพระศาสนาเพื่อเข้ามารักษาตัว โดยเข้ามาบวชเป็นพระให้หมอรักษาจนหายจากโรคที่เป็นอยู่แล้วก็สึกออกไป และคนพวกนี้ก็เป็นตัวนำเชื้อโรคบางอย่างมาแพร่เชื้อต่อให้พระเช่นโรคเรื้อนและโรคกลากเกลื้อนเป็นต้น จนระยะหลังหมอชีวกสังเกตเห็นว่าคนหัวโล้นมีมากขึ้นทั้งที่เป็นที่น่ารังเกียจของสังคม เมื่อสอบถามดูจึงได้ทราบความจริงว่าเพิ่งสึกมาจากพระและที่บวชก็ไม่ได้บวชด้วยศรัทธาแต่บวชเพื่อรักษาตัวเมื่อโรคหายแล้วก็สึกออกมา ด้วยเหตุนี้วันหนึ่งหมอชีวกเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้ากราบทูลขอพรว่า ขออย่าได้บวชให้คนมีโรคติดต่อทั้ง5ชนิดข้างต้นเลยพระพุทธองค์ประทานให้ตามที่กราบทูลขอและได้ประกาศให้สงฆ์ทราบโดยทั่วกันตั้งแต่นั้นมาคนที่เป็นโรคทั้ง5ชนิดนั้นก็ไม่สามารถบวชในพระพุทธศาสนาได้ หมอชีวกโกมารภัจจ์หลังจากที่รักษาอาการประชวรของพระเจ้าจันทประโชติจนหายเป็นปกติดีแล้วได้รับพระราชทานรางวัลเป็นผ้าเนื้อดีจากแคว้นกาสี แต่ท่านหมอคิดว่าผ้าดีๆอย่างนี้ไม่สมควรที่ตนจะใช้สอย เป็นของสมควรแก่พระบรมศาสดาหรือพระมหากษัตริย์จึงได้น้อมผ้านั้นไปถวายแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ก่อนที่จะถวายได้กราบทูลขอพรว่า ขอให้ภิกษุรับคฤหบดีจีวรได้ พระพุทธองค์ทรงประทานอนุญาตให้ตามที่ขอการที่หมอชีวกโกมารภัจจ์กราบทูลขอพรเช่นนั้น ก็เพราะแต่ก่อนนั้นภิกษุใช้สอยแต่ผ้าบังสุกุลคือ ผ้าที่ชาวบ้านทั้งหลายทิ้งตามกองขยะบ้างกองหยากเยื่อบ้างผ้าที่ห่อศพทิ้งในป่าบ้าง นำมาทำความสะอาดแล้วเย็บย้อมเป็นผ้าสบงจีวรสำหรับนุ่งห่ม จะไม่รับผ้าที่ชาวบ้านถวาย หมอชีวกเห็นความลำบากของพระภิกษุสงฆ์ในเรื่องนี้จึงกราบทูลขอพร และได้เป็นผู้ถวายเป็นคนแรกผ้าที่ภิกษุรับอย่างนี้เรียกว่าคฤหบดีจีวรแม้พระพุทธองค์จะทรงอนุญาตตามที่หมอชีวกกราบทูลขอแต่ก็ยังมีพุทธดำรัสตรัสว่า ถ้าภิกษุปรารถนาจะถือผ้าบังสุกุลก็ให้ถือปรารถนาจะรับคฤหบดีจีวรก็ให้รับและได้ตรัสสรรเสริญความสันโดษคือความยินดีตามมีตามได้ พระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาอนุโมทนาบุญแก่หมอชีวกผู้ถวายผ้านั้น เมื่อจบพระธรรมเทศนาแล้ว หมอชีวกโกมารภัจจ์ก็ได้ดวงตาเห็นธรรมดำรงอยู่ในอริยภูมิคือพระโสดาบัน หมอชีวกโกมารภัจจ์เมื่อยามว่างเว้นจากการรักษาคนไข้ก็หวนคิดถึงตนเองมีความปรารถนาจะเข้าเฝ้าใกล้ชิดพระบรมศาสดาอย่างน้อยวันละ2 เวลาเช้าเย็นเพื่ออบรมจิตใจได้มากขึ้น แต่วัดเวฬุวันก็ตั้งอยู่ห่างไกลจากบ้านอีกทั้งไม่สะดวกในการฟังธรรมและการรักษาพยาบาลภิกษุไข้จึงได้น้อมนำถวายสวนมะม่วงที่พระเจ้าพิมพิสารพระราชทานให้แก่ตนนั้นสร้างวัดถวายในพระพุทธศาสนา สร้างพระคันธกุฎีที่ประทับส่วนพระพุทธองค์พร้อมด้วยกุฎีสงฆ์ศาลาฟังธรรมบ่อน้ำและกำแพงขอบเขตวัดพร้อมบริบูรณ์ทุกสิ่งแล้วกราบทูลอาราธนาพระบรมศาสดาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์พุทธสาวกเสด็จเข้าประทับยังพระอารามใหม่นั้น ถวายอาหารบิณฑบาตเป็นการฉลองพระอารามแล้ว หลั่งน้ำทักขิโนทกให้ตกลงบนฝ่าพระหัตถ์ของพระบรมศาสดา กล่าวคำอุทิศถวายมอบกรรมสิทธิ์ในที่ดินและอาคารให้เป็นศาสนสถานอยู่จำพรรษาของภิกษุสงฆ์ที่มาจากทิศทั้งสี่ พระอารามใหม่นี้นามตามผู้ถวายว่าชีวกัมพวัน มาจากคำว่าชีวกบวกอัมพวัน อชาตศัตรูราชกุมารมีพระอัธยาศัยคิดคดทรยศไม่ซื่อตรงขาดความจงรักภักดีต่อพระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นพระราชบิดาแล้ว ต่อมาได้คบหาสมาคมกับพระเทวทัตมีศรัทธาเลื่อมใส ได้ให้ความอุปถัมภ์บำรุงด้วยปัจจัยสี่ถูกพระเทวทัตยุยงให้ปลงพระชนพระบิดาอีกทั้งให้การสนับสนุนพระเทวทัตกระทำอนันตริยกรรมลอบปลงพระชนพระบรมศาสดาและทำสังฆเภททำลายสงฆ์ให้แตกแยกกัน ต่อมาพระเทวทัตถูกแผ่นดินสูบเพราะกระทำกรรมหนักพระเจ้าอชาตศัตรูได้ทราบข่าวก็สะดุ้งพระทัยกลัวภัยจะมาถึง ถึงกับเสวยไม่ได้บรรทมไม่หลับติดต่อกันเป็นเวลาหลายวันกลาดกลุ้มพระทัยเป็นที่สุดคืนวันเพ็ญวันหนึ่งพระองค์ไม่สามารถจะนิทราหลับลงได้จึงเรียกอำมาตย์ทั้งหลายเข้าเฝ้ายามดึกทรงปรึกษาว่า คืนเดือนเพ็ญอย่างนี้จะไปหาสมณพราหมณ์ผู้มีศีลคนใดดีจึงจะสามารถทำจิตให้สงบได้ พวกอำมาตย์ล้วนแต่แนะนำเดรัจฉีอาจารย์ของตนได้แก่ครูทั้งหกซึ่งพระเจ้าอชาตศัตรูก็เคยไปฟังคำสอนมาแล้วล้วนแต่ไร้สาระทั้งสิ้น หมอชีวกโกมารภัจจ์อยู่ในที่นั้นด้วยจึงกราบทูลแนะนำให้ไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ซึ่งขณะนี้พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่ชีวกัมพวันใกล้ๆบ้านของตนนี่เอง พระเจ้าอชาตศัตรูทรงเห็นด้วยจึงเสด็จไปพร้อมด้วยกองจตุรงคเสนา เมื่อเสด็จไปถึงได้เข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศาสดาพระพุทธองค์ตรัสทักทายปฏิสันถานขึ้นก่อนแล้วตรัสถามถึงราชกิจต่างๆทำให้พระเจ้าอชาตศัตรูไม่เก้อเขินและทรงดีพระทัยเป็นอย่างยิ่งที่พระพุทธองค์ไม่ทรงถือโทษในการกระทำของพระองค์ที่ผ่านมา พระพุทธองค์ทรงทราบว่า พระเจ้าอชาตศัตรูมีพระทัยผ่องใสดีแล้วจึงทรงแสดงพระธรรมเทศนาสามัญญผลสูตรให้ทรงสดับ เมื่อจบลงทรงมีพระทัยผ่องใสโสมนัสยิ่งขึ้นเกิดศรัทธาเลื่อมใสถวายตัวเป็นอุบาสกขอถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะที่พึ่งตลอดชีวิต จากนั้นได้กราบขอขมาโทษต่อพระพุทธองค์แล้วเสด็จกลับพระราชนิเวศ หมอชีวกโกมารภัจจ์ทำคุณประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนทั่วไปเป็นอเนกประการ ท่านเป็นอุบาสกผู้เป็นอริยชั้นพระโสดาบัน พระบรมศาสดาได้ทรงยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าอุบาสกทั้งหลายในฝ่ายผู้เลื่อมใส ในบุคคล